เขาบอกว่าถ้าชีวิตต้องการจะไปต่อหรือว่าเป็นเส้นทางที่ต้องเลือกมันก็ต้องเลือกสักอย่างหนึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆวันนี้ครับผมจะตัดสินใจขายรถ ผมมาตัดสินใจขายรถ ก็เป็นสิ่งที่คิดโอ้นอนไม่หลับเลยคิดหลายคืนมาก ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตต่อเลยแต่ว่าอืมมันจำเป็น ชีวิตต้องเดินต่อไปเราก็เลยต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลัง ส่งต่อให้กับคนที่เขาแบบอืมอยากจะ อยากจะได้อยากจะมีอยากจะใช้จริงๆก็ถือว่าอันนี้เป็นการเปิดใจโดยตรงเลยนะครับที่ขี่บ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นคันนี้ หลายๆคนที่ติดตามกันมานานก็อาจจะ รู้จักรถคันนี้เป็นการส่วนตัวแล้วก็รถคันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกัน วันนี้ผมมีเรื่องอยากสารภาพเขาบอกว่าถ้าชีวิตต้องการจะไปต่อหรือว่าเป็นเส้นทางที่ต้องเลือกมันก็ต้องเลือกสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เลยอย่างที่บอกตั้งแต่แจ้งไว้เมื่อกี้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆวันนี้ครับผมจะตัดสินใจขายรถ ผมมาตัดสินใจขายรถ ก็เป็นสิ่งที่ คิดโอ้นอนไม่หลับเลยคิดหลายคืนมาก ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตต่อเลยแต่ว่าอืมมันจำเป็น ชีวิตต้องเดินต่อไปเราก็เลยต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลัง ส่งต่อให้กับคนที่เขาแบบอืมอยากจะ อยากจะได้อยากจะมีอยากจะใช้จริงๆก็ถือว่าอันนี้เป็นการเปิดใจโดยตรงเลยนะครับ ถ้าที่เห็นสองคันนี้ก็จะเป็นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แตกต่างกันในเรื่องของปี ปีก็จะลึกกว่าไอ้ตัวนี้รถเกือบสามสิบปีอันนี้ก็จะปีใหม่กว่า รถรหัส แอล แปด สองพันสิบแปด แต่ออกปีประมาณก็ สองพันยี่สิบ ก็ต่างกันมากเจเนเรชันเป็นเรียกได้ว่าเป็นปู่กับหลาน ต่างกันสองอย่าง ซึ่งก็มีเสน่ห์ทั้งคู่นะครับ แต่คันที่ขี่บ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นคันนี้คันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะจอดจอดอย่างเดียว ในวันนี้ผมจะมาประกาศขายรถนะครับ คันที่ผมจะขายก็นั่นแหละ คือคันนี้ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน ก็เป็นสิ่งที่ตัดสินใจยากเหมือนกัน แต่มันจำเป็นต้องไปต่อ <laughs> มันต้องเอาเงินมาไว้ใช้ ในยามจำเป็นอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า เรา ส่งต่อให้กับคนที่เขา เรียกได้ว่า อยากจะใช้ดีกว่าอยากใช้งานจริงๆแล้วรักในสายนี้จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมรัก ด้านนี้มากกว่าอันนี้ไม่ขายนะเอามาจอดให้ดูเฉยๆจอดโชว์ไปงั้นแหละ ก็เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ที่ผมจะขายคือคันนี้คันนี้ผมจะขายละ ก็เลยรู้สึก ลำบากใจนิดนึงแต่คันนี้ยังไงก็ไม่ขายนะฮะต่อให้จนยังไงก็ไม่ขายนะครับ แต่ตอนนี้ก็จนละก็เลยต้องขายคันนี้เพราะว่าชีวิตนั่นแหละเราต้องเลือกทางเดินละแล้วอันนี้ก็ผมขออนุญาตเสียบกุญแจสักครู่นะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะคันนี้ อ่ะเมื่อกี้เราโฟกัสสองคันอันนี้ก็ ของแต่งก็จะมีเบาะ เบาะเจล เป็นเบาะ เบาะเจลแล้วก็คันนี้ที่จะมีใส่ก็มีการ์ด เป็นเขาเรียกว่าการ์ดกันรอยเป็นคาร์บอนเควิวูฟแล้วก็ฝาถังบูด แล้วก็จะมีใส่ท่อ ท่อตัวนี้ฮะ ท่อ เอส ซี Project เป็น slip-on นะครับเป็น slip-on เป็นท่อ แล้วก็ที่ใส่เพิ่มเติมไป มีอะไรอีกวะ มีกาดหม้อน้ำอ่าต้องมีกาดหม้อน้ำเล่นรถพวกนี้ต้องมีถ้าหม้อน้ำแตกเดี๋ยววายวอดหมด แล้วก็ชุดหน้าก็จะเป็นชิล Zero Gravity Zero Gravity ของแต่งก็มีเท่านี้ครับเพราะว่าเป็นรถที่ไม่ค่อยได้ ลงทุนอะไรมากแต่ว่า นั่นแหละก็แต่งแต่งในจุดที่เรียกได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันหนึ่งต้องมีก็คือสิ่งที่ผมแต่งเข้าไปก็เป็นเรียกได้ว่าถ้าเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับถ้าคนเราก็เรียกว่าปัจจัยสี่แล้วกันอันนี้ก็เป็นปัจจัยสี่ของรถบิ๊กไบค์ซึ่งต้องมี ท่อเดิมก็ไม่ได้แต่อุปกรณ์เดิมมีให้หมดนะครับอันนี้อุดกระจกอุดกระจกคาร์บอนนี้สั่งทำ ทู ที MotoBike เป็นโลโก้แล้วก็ มีกระจกเดิมให้ แล้วก็มีท่อเดิมให้มีชิลเดิมให้แล้วแต่ ซึ่งเป็น เป็นการขายผมจะตั้งราคานะ ผมอยากจะบอกว่า ผมจะขายดาวแต่โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินดาวแค่นั้นแหละ ไม่ต้องจ่ายเงินดาว เอาไปส่งต่อได้เลยนะครับคันนี้ เหลืออีกสี่สิบหกงวดนะครับงวดละ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับของไฟแนนซ์กรุงศรี ถ้าใครสนใจจริงๆ ทักทักคอมเมนต์ใน YouTube ได้หรือว่าในเพจได้ทักแชทมาได้ ทักมาได้เลยผมรอตอบอยู่นะครับถ้าใครสนใจสำหรับคันนี้ รถคันนี้วิ่ง เดี๋ยวมาดูเรือนไมล์ฮะ คันนี้วิ่งอยู่ที่อาจจะมองไม่เห็นนะแต่ผมจะบอกไว้ว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบแปด กิโลไม่ใช่ถามตากล้องใหม่ไหมคันนี้รถคันนี้
ไม่ครับ
ใหม่นะ
ดูจากสีก็รู้แล้วเนี่ย
เออมันไม่ได้ใช้ไงนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู สวิตช์สตาร์ทคือไม่ต้องกดแช่นะสำหรับซูซูกิรุ่นนี้กดจึ้งเดียวติดเลยดูนะ อ่า ทีเดียวติด อันนี้เสียงก็จะ เราต้องเร่งเสียงนิดนึงเล็กน้อย อันนี้มันใน ในตัวเมืองเบิ้ลมากไม่ได้แต่จะเบิ้ลให้ดูเฉย พอกันเสน่ห์มันคนละแบบกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใน feel ของรถรุ่นใหม่ก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง แต่อันเนี้ยเป็นใน feeling ของรถรุ่นเก่าๆมันก็จะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งซึ่งผมมองดูแล้วใจผมมันรักด้านนี้มากกว่าและที่สำคัญก็ มันในเรื่องของรสนิยมล้วนๆไม่ได้บอกว่าอันไหนดีไม่ดีแต่ใจตอนนี้มันเป็นสองจังหวะไปแล้วนะครับก็อนาคตถ้าจะเล่นแนวรถสี่สูบเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปจบที่รุ่นไหนแต่รุ่นที่ผมมองไว้ก็คือ เอ็น ซี สามสิบ ก็ตรงในยุค เก้าสิบ เหมือนกันเพราะว่าผม เรียกได้ว่าลักษณะการแต่งตัวอะไรพวกนี้ก็จะ feel แบบยุค เก้าสิบ เลยนะฮะบางครั้งบางครั้งแบบชอบมากๆอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องสตาร์ทมั้งเพราะว่าเราไม่ได้ขาย <laughs> ไม่ได้ขายนะฮะแต่ก็นั่นแหละ ทำใจลำบากอย่าลืมนะฮะ ฟรีดาวนะครับ ฟรีดาว ส่งต่อได้เลย ขอแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวผมจะถามไฟแนนซ์แจ้งรายละเอียดผมจะได้แจ้งว่าใครที่ติดต่อเข้ามา ถ้าถามว่าอยากเก็บไว้ไหมถ้ามุติว่าขายไม่ออกก็อืมก็เก็บไว้ได้แหละแต่ว่า เราอยากจะให้ ชีวิตมันแบบนั่นแหละก้าวได้ไวกว่านี้เราก็ต้องแบบว่า บางอย่างถ้ามันไม่ตอบโจทย์เราซื้อมาไม่ได้ใช้งานจริงเรารู้สึกสงสารรถรู้สึกเสียดาย รถรถรถแบบว่ายังใหม่มากเลยนะสภาพขนาดนี้ก็ขี่สบาย ก็อันนี้ไปเขาเรียกได้ว่าแฟตแฟตกล่องก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดม้าอันนี้เป็นท่อ slip-on นะครับกรองก็กรองเดิมถ้าอยากแรงกว่านี้นะฮะเปลี่ยนเป็นท่อ full system ได้แล้วก็ใส่กรองแต่งเข้าไป ผมว่าแรงม้าขึ้นมาอีกแน่นอนน่าจะเกือบสองร้อยแล้วแหละแต่นี่คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดผมว่ามันก็แรงอะนะ แรงมากๆแรงม้าต่อตัวนี่ถือว่าไม่ธรรมดาขี่สนุกเอาง่ายๆคือขี่สนุก เดิมๆมันมามันไม่มันไม่ค่อยแรงอะมันร้อยห้าสิบมันร้อยห้าสิบกว่าม้าไงมันไม่แรง มันรู้สึกแต่พอไป map ปั๊บเรียบร้อยรถคนละคันเลยนะฮะ แล้วลืมแจ้งไปนะครับคันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งนะครับหมดไป หมดปีนี้แต่เดือนพฤศจิกายนเดือนสิบเอ็ดเหลืออีกหลายเดือนมากๆอันนี้เพิ่งเดือนสี่เอง ประกันชั้นหนึ่งคุณก็ไม่ได้ต้องต่อเพราะว่าจะเพราะว่าไฟแนนซ์ส่วนใหญ่เขาต้องบังคับทำประกันชั้นหนึ่งเพราะว่ารถพวกนี้มันรถที่มีมูลค่าสูงมากๆอะไหล่มันแพงครับว่าเกิดอะไรขึ้นมาไฟแนนซ์เขารับผิดชอบไม่ไหวเพราะฉะนั้นถึงได้ต้องทำประกันชั้นหนึ่งขึ้นมานะครับใครสนใจอย่าลืมนะฮะ ทักแชทได้เลยทักแชทในเพจทักแชทเฟซส่วนตัวนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ใน YouTube เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะฮะทิ้งเบอร์ไว้เลยก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ก็ขอจบการขายรถ เป็นการขายที่ลำบากใจว่ะ เสียดายรถไหมเสียดายรถพี่ไหม
เสียดายพี่
มันธรรมดาว่ามัน มันต้องยอมอ่ะมัน
ถึงเวลาใช่ไหมพี่
ถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่ทางไง อนาคตอาจจะไปแนวแบบไม่วิบากก็แนว Harley chopper หรืออะไรเขาว่ากัน แต่ถ้าเป็นสไตล์นี้ผมว่าอืม มันปวดหลังด้วยหลายๆอย่างก็แต่ถ้าบางคนชอบใจเขาได้เขาก็ใช้ยันแก่เหมือนกันนะรุ่นนี้ พวกสไตล์ super sport super sport ก็นั่นแหละมันจะหมอบหมอบนิดนึงแฮนด์อยู่จับล่าง ถามว่าคนคนขี่หมอบไหมมันก็หมอบแต่ว่า ขับสนุกรถซูซูกิเครื่องเหนียว มีเทคโนโลยีที่สูง อันนี้มีวาล์วแปรผันด้วยนะ ใช้วาล์วคล้ายๆ วีเทค เป็นวาล์วเปิด แต่ก็ไม่รู้ว่าโลกเปลี่ยนไหมต้องลองมาต้องลองมาใช้งานดูนะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสายซู ค่าอะไหล่ maintenance ก็ถูก ไม่ได้โจมตีค่ายอื่นนะ แต่ค่ายเนี้ยการ service ผ้าคลัตช์ผ้าอะไรนี่ถูกมาก แล้วก็การ service ถือว่าไม่แพง ถือว่าโอเค คราวนี้ลืมบอกไปออกศูนย์ที่ซูซูกิพัฒนาการนะครับ ก็ฝากกันด้วยแล้วกัน เบาะทำมาจาก Redline เป็นเบาะเจลนะครับ ขี่ไกลๆ ก็จะนุ่มๆ เป็นผ้าหนังกลับนะฮะ ก็สวยๆ มีโลโก้ จี เอส เอ็กซ์ อะไรประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน อย่าลืมนะ ให้กำลังใจผมหน่อยนะ ชีวิตต้องไปต่อจริงๆ อย่าลืมนะ ใครอยากได้ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ